รูรูไทยใบลินใบแล้วใบลินอะไรนะใบลินอ่ะใบลินอะไรไม่เข้าใจใบลินนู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 นอยู่กลางเมืองเลยค่อยพักอยู่กลางเมือง โมเมนแถวนี้โมเมนต์แถวนี้เชื <Keep it. S 1> <า>่อเขีบ่คบ้เบ่บ่ in the